ช่องทางการสั่งซื้อของทางร้านก็ตามช่องทางนี้เลยครับบนหน้าจอ
ครับสวัสดีครับผมวิร้านพูนสุขการเกษตรนะวันนี้เราจะมาทำการทดสอบนะครับผมก่อนทำการจัดส่งให้ลูกค้านะตัวนี้จะเป็นเครื่องสูบน้ำขนาดนิ้วครึ่งนะครับผมตัวนี้เนาะ ของแถมนะครับผมมาพร้อมสายส่งตัวนี้ให้5เมตรนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ซ่อมบำรุงเนาะมาพร้อมชุดสายดูดนะครับผมอย่างดีเนาะแบบอ่อนนะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ดีนะ ครับเขาเรียกว่าหมุนง่ายเนาะแล้วก็จะมีหัวกะโหลกแถมให้นะ โอเคเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงอ่ะเริ่มเลย โอเคสตาร์ทติดง่ายนะครับผม เอาเร่งเลยก็ได้ เร่งเลย โอเคเอาลองเร่งแรงๆดู โอเคเอาเร่งเบาๆพอ เอาน้ำลงนี้ โอเค โอเคเร่งเบาๆก็แรงพอแล้วนะครับผมตัวนี้ดับ โอเค หัวกะโหลกเนาะที่แถมให้ก็จะเป็นแบบนี้นี่ใช้งานง่ายนะครับผมมัน ตัวนี้เนาะซื้อกับทางร้านนะ จะมีสติกเกอร์รับประกันไปนะครับผมเราทำการ เช็คให้อย่างดีก่อนส่งนะครับผมเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อสินค้าจากทางร้านเราไปนะได้สินค้าสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับผม Power Pro GX35 นะ ก็จะมีรุ่นนิ้วครึ่งแล้วก็รุ่น1นิ้วนะครับผม โอเคสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเนาะใช้งานง่ายหิ้วไปเลยนะครับผมตัวนี้ รดน้ำรดผักได้เลยนะเอาไปดันสปริงเกอร์ยังได้เลยนะโอเค สินค้าพร้อมส่งครับขอบคุณมากครับตัวนี้จัดส่งให้กับ คุณเคนนะครับผมที่จังหวัดอุดรธานีนะครับผม หมายเลข34ขอบคุณลูกค้ามากครับสวัสดีครับ
เครื่องสูบน้ำ4จังหวะหูหิ้วแบบพกพานะครับผมเครื่องยนต์4จังหวะนะของทางร้านก็จะแถมสายดูดให้3เมตรนะครับผมพร้อมหัวกะโหลกนะแล้วก็สายส่ง5เมตรนะครับผมตัวนี้ให้พร้อมใช้งานเลยครับผมสนใจก็ติดต่อได้ตามนี้เลยครับขอบคุณมากครับ